สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นกำเนิดเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฉบับ Thailand Only นะฮะคราวนี้ก็จะเป็นของพระอิศวร พระแม่อุมา พระนารายณ์หรือว่าพระพรหมเรื่องนี้ก็อ้างอิงมาจากคัมภีร์นารายณ์ยี่สิบปางเชื่อมโยงกับจักรวาลของรามเกียรติ์นะครับส่วนมากที่เราได้ยินและดูซีรีส์มักจะเป็นเวอร์ชันอินเดียแต่ถ้าเป็นพระอิศวรคติไทยแล้วก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ากำเนิดเทพเจ้าคติไทยในรามเกียรติ์เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับในคัมภีร์ไสยศาสตร์บอกว่าครั้งที่เพลิงบรรลัยกัลป์ล้างโลกจนหมดสิ้นแล้วครั้งนั้นพระเวทพระธรรมมาประชุมกันและเกิดสิ่งมีชีวิตหนึ่งเรียกว่าพระสยัมภูวยานอันหมายถึงพระเป็นเจ้าที่เกิดขึ้นเองได้พระเจ้าองค์นั้นมีนามว่าพระปรเมศวรหรือว่าพระอิศวรพระอิศวรเนี่ยอยู่ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำนะฮะจึงได้ใช้เทวฤทธิ์ยกมือลูบที่ท้องและก็สะบัดหน้าให้กำเนิดเป็นพระนางอุมาภควตีหรือว่าพระแม่อุมาพระปรเมศวรหรือพระอิศวรปรึกษากับพระแม่อุมาว่าจะสร้างกรรมภพสวรรค์เขาพระสุเมรุและแผ่นดินขึ้นเป็นที่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทั้งปวงทั้งเทวดามนุษย์ฤาษีวิทยาธรกินนอนคนธรรพ์อสูรและก็สัตว์ต่างๆครับคือคติไทยเนี่ยชัดเจนเลยว่าพระอิศวรเนี่ยก็เป็นเทพสูงสุดของจักรวาลนะฮะแต่พระอุมารู้สึกว่าสร้างกันแค่สองคนเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินแค่สะบัดเนี่ยนะน่าจะสร้างผู้ช่วยมาอีกสักคนนะพระปรเมศวรก็เห็นด้วยจึงยกมือซ้ายลูบมือขวาสะบัดไปให้กำเนิดพระเป็นเจ้ามีนามว่าพระนารายณ์และเอามือขวาลูบมือซ้ายสะบัดออกไปเกิดเป็นพระพรหมคือจะบอกว่าเกิดง่ายกว่าแบบอินเดียเยอะเลยครับผมจากนั้นพระอิศวรก็สำรอกพระมังสาในท้องออกมาและทิ้งลงมาเป็นแผ่นดินหนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์เอาปิ่นแก้วปักผมมาปักเหนือพื้นพระเป็นเจ้าทั้งสี่จึงใช้ฤทธิ์ทำให้กลายเป็นเขาพระสุเมรุเป็นที่อาศัยของเทวดาอสูรและก็สัตว์ต่างๆครับเทพทั้งสี่ก็ได้ให้กำเนิดพระเพลิงพระพายพระแม่คงคาขึ้นเท่ากับว่าธาตุทั้งสี่เนี่ยครบแล้วครับจากนั้นพระอิศวรก็สร้างพระจันทร์พระอาทิตย์ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนขึ้นให้นางมณีเมขลารักษาท้องทะเลและปโรตรามศูนย์จากนั้นพระเป็นเจ้าได้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นฤาษีนักศีดกินนอนคนธรรพ์เทพบุตรนางอัปสรทั้งหลายเป็นโอปปาติกะเกิดขึ้นเมื่อทรงสร้างสรรพชีวิตเสร็จแล้วพระอิศวรก็เปลื้องสายธุรำซึ่งเป็นมหาสังวานออกไปประดิษฐานจากนั้นเทพทั้งสี่ก็ได้สร้างอนันตนาคราชมีศักดานุภาพยิ่งนักในเวลาต่อมาอนันตนาคราชเกิดคิดว่าตนเป็นผลงานที่เก่งที่สุดในสามโลกจึงคิดจะท้าทายว่าถ้ามีเทพองค์ไหนเก่งกว่าตนแล้วก็ให้มาประลองฤทธิ์ต่อหน้าเทพทั้งสี่กันเทวดาทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครสู้อนันตนาคราชได้นอกจากพระพายพระอิศวรเห็นเช่นนั้นจึงอนุญาตให้ทั้งสองเนี่ยไฟกันครับอนันตนาคราชก็เลยแผลงฤทธิ์เอากายรัดเขาพระสุเมรุถึงยอดและแผ่พังพานรับลมของพระพายแล้วก็ท้าทายว่าถ้าพระพายสามารถพัดให้เขาพระสุเมรุหักลงได้จึงถือว่าชนะเมื่อพระพายแผงฤทธิ์อนันตนาคราชก็อ้าปากและกลืนลมเข้าไป พระพายเห็นเช่นนั้นก็โกรธมากบันดาลลมให้แรงขึ้นพญานาคเนี่ยก็ขยายร่างสู้ก็งอกหัวมานับไม่ถ้วนพระพายเนี่ยก็เลยเริ่มหัวร้อนจึงเอาลมปราณของเทวดาทั้งหลายมาพัดเขาพระสุเมรุให้ได้อนันตนาคราชเนี่ยก็ยังงอกหัวมาอีกครับเทวดาทั้งปวงเนี่ยก็เลยไปร้องทุกข์กับพระอิศวรพระอิศวรก็เลยบอกทั้งสองคนนี้ว่าพอแล้วพอแล้วพวกเจ้านี่เก่งเสมอกันนะอนันตนาคราชท่านพอได้แล้วช่วยคายลมออกมาด้วยเทวดาเนี่ยเดือดร้อนกันหมดแล้วทำให้พญานาคยอมคายพระพายออกมาครับพระพายที่ถูกคายออกมาเนี่ยก็ได้ชนกับเขาพระสุเมรุจนเศษหินแตกกระจายเป็นมณฑลข้างละหมื่นโยชน์พระอิศวรพระอุมาพระนารายณ์และพระพรหมจึงสรรเสริญพญาอนันตนาคราชและพระพายว่าอัศจรรย์และโกลาหลยิ่งนักหลังจากจบเรื่องวุ่นๆแล้วพระอิศวรจึงทำให้เขาพระสุเมรุที่แตกทำลายเนี่ยกลับมาอยู่สภาพเดิมและเหล่าเทวดาทั้งหลายก็ไปสถิตยังเขาพระสุเมรุดังเดิมครับพระอิศวรก็เนรมิตพานะมีนามว่าโคอุสุภราชซึ่งก็คือโคนันทิเป็นเทพพานะและเป็นโคอุสุภราชตนแรกของยอดเขาพระสุเมรุพระอิศวรจึงมีอีกพระนามว่าพระสุรีเป็นเจ้าตำราโคเรียกว่าไตรตรึงศักดิราชและได้ประกาศศิวะองค์การให้เทพยดารู้เหล่าเทวดาจึงสร้างพาหนะของตนบ้างพระนารายณ์สร้างพญาครุฑตัวใหญ่ขึ้นมาเป็นพาหนะทำให้พระองค์มีอีกพระนามว่ากฤษณุรักษ์ส่วนพรหมธาดารังสรรค์ให้เกิดหงทองเป็นพาหนะจึงได้อีกนามว่ากามราชคไลหงส์พระเพลิงก็ได้บันดาลให้เกิดแรดเป็นพาหนะอันนี้แนวสุดๆนะฮะพระพายเนี่ยก็สร้างม้าพลาหกเป็นพาหนะเทวดาทั้งหลายก็ต่างสร้างสัตว์เทพพาหนะของตนตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตดูก็จะพบว่าครุฑกับนาคตัวแรกในจักรวาลไทยไม่ได้เกิดมาจากนางวินตาและนางกัตรุตามแบบฉบับอินเดียนะครับแต่กลายเป็นว่าพระนารายณ์เนี่ยสร้างพญาครุฑขึ้นมาแทนครับแถมชายาของพระศิวะองค์แรกก็เป็นพระแม่อุมาแทนที่จะเป็นพระแม่สตรีแบบฮินดูครับนอกจากพระแม่อุมาแล้วพระอิศวรก็มีชายาอีกสามองค์มีนามว่านางมเหสวรี นางรัศวดี และนางโภควดี รวมแล้วเนี่ยพระอิศวรเนี่ยมีชายาสี่องค์ครับส่วนพระนารายณ์มีมเหสีมีนามว่าพระแม่ลักษมีกับพระแม่สุรสวดีครับเทพทั้งหลายก็ประชุมให้เกิดสัตว์พาหนะต่างๆขึ้นบนโลกท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าพระแม่สุรสวดีหรือว่าพระแม่สรัสวตีไม่ได้เป็นชายาของพระพรหมนะครับมาเป็นชายาของพระนารายณ์แทนครับซึ่งเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยจะไปคล้ายตำนานหนึ่งของอินเดียที่บอกว่าเดิมทีแล้วพระนารายณ์เนี่ยมีเมียสี่คนได้แก่พระแม่ธรณีพระแม่ลักษมีพระแม่สรัสวตีและก็พระแม่คงคาครับแต่ว่าต่อมาเมียอีกสามคนก็คือพระแม่คงคาพระแม่ลักษมีพระแม่สรัสวตีก็เกิดอิจฉาแล้วก็ตบตีกันสาบกันไปสาบกันมานะฮะสุดท้ายพระนารายณ์ก็เลยยกพระสรัสวตีให้กับพระพรหมยกพระแม่คงคาให้กับพระศิวะส่วนเมียรวยแบบพระแม่ลักษมีเนี่ยพระนารายณ์ก็เก็บไว้เองครับทำให้พระองค์เนี่ยเหลือชายาเพียงสองคนนับแต่นั้นแบบในเทวสถานบทพราหมณ์ที่พระนารายณ์มีชายาสองคนก็คือพระแม่ลักษมีกับพระแม่ธรณีซ้ายขวานี่เองครับกลับมาที่ตำนานไทยกันต่อนะฮะหลังจากแต่งตั้งชายาเสร็จแล้วเนี่ยพระพรหมมาหรือว่าพรหมธาดาเป็นผู้สอนไตรภพและไตรเพศแก่ฤาษีนักศิษย์วิทยาธรคนทันและก็พราหมณ์ทั้งหลายให้เรียนไว้ สอนไตรภพให้รู้จักการเกิดในโลกทั้งสามไตรเพทคือพระเวทที่สอนเรื่องการก่อกองกูลพิธีบูชายัญต่างๆโหราศาสตร์หมู่ดาวนักษัตริย์กับคัมภีร์เรื่องสรรพคุณยาแก้บำบัดโรคลักษณะในกายของพระตรีมูรติทั้งสามอันได้แก่พระปรเมศวรพระนารายณ์พระพรหมธาดาว่าด้วยเรื่องลักษณะของเทวดาคุณสมบัติของจักรพรรดิราชจุลจักรพรรดิราชและสามัญกษัตริย์ทั่วไปลักษณะเศรษฐีคหบดีลักษณะมงคลของชนทั้งปวงลักษณะของมหาบุรุษเจ้านรลักษณ์แห่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายลักษณะอาศีตพยานุพยัญชนะหนึ่งร้อยแปดประการเมื่อสอนพระเวทเสร็จแล้วพระพรหมก็มีโองการว่าใครทำตามการบูชายัญเหล่านี้จะได้แต่ความเป็นอุดมมงคลครับถ้าพราหมณ์คนไหนทำไม่ได้แล้วก็จะไม่ถูกเรียกว่าผู้มีชาติตระกูลพราหมณ์ฝ่ายพระนารายณ์เป็นผู้สอนศาสตร์และศิลป์ให้กับเผ่าพันธุ์ต่างๆทั้งเรื่องการใช้อาวุธการตีบวกและการตั้งตบะพิธีส่วนพระอิศวรนั้นคิดว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายควรจะสามารถมาขอพรจากพระองค์ได้ถ้าไปอยู่ในพรหมชั้นสูงแล้วก็ดูจะไม่สมควรนักพระอิศวรก็เลยสร้างเขาไกรลาสขึ้นมีสีขาวเหมือนเงินบริสุทธิ์เพื่อให้เหล่ามนุษย์ครุฑนาคฤาษีนักศีคนทันเทวดาและยักษ์เข้าถึงพระองค์โดยง่ายครับและทรงสร้างเทวบุตรขึ้นสี่องค์มีนามว่าจิตุบทจิตุบาทจิตุราชและจิตเสนจากนั้นพระองค์ก็ไปอยู่อย่างเขาไกรลาสซึ่งในตอนนั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยไม่มีผู้ปกครองครับศิวบุตรทั้งสี่ก็เลยไปเชิญพระอินทร์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่พรหมโลกให้มาเข้าเฝ้าพระอิศวรครับพระอิศวรก็มีโองการให้พระอินทร์ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นับแต่นั้นให้อยู่เหนือวิมานเวชยันต์มีนางฟ้านางอัปสรเป็นบริวารมีชายาทั้งสี่มีนามว่าสุจิตราสุชาดาสุธรรมาและสุนันทามีนางบำเรอชื่อว่ารัมพาอรุณวดีมีอำมาตย์ทั้งสี่ก็คือพระอรชุนมาตุลีเวสุกรรมเวสุยานพระอินทร์ก็เลยได้ตำแหน่งราชาแห่งเทวดาหลังจากนั้นพรหมธาดาก็ไปอยู่อย่างพรหมโลกเป็นใหญ่แก่พรหมทั้งหลายในโสรสมหาพรหมเทวบุตรเทพธิดาก็อยู่ในวิมานของตนที่สมควรส่วนพระนารายณ์ก็ไปประทับอย่างทะเลน้ำนมหรือว่าเกษียรสมุทรบรรทมเหนือบัลลังก์ซึ่งเป็นพญาอนันตนาคราชเป็นอันว่าไตรภพทั้งสวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็บาดาลเนี่ยรวมถึงสิ่งมีชีวิตก็ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรื่องราวต่อไปก็เป็นการสร้างช้างสิบตระกูลรวมถึงพระพิฆเนศพระเทวกรรมช้างเอราวัณคีรีเมขะช้างตระกูลอิศวรพงศ์วิษณุพงศ์พรหมพงศ์แล้วก็อัคนิพงศ์ครับรายละเอียดอยู่ในคลิปกำเนิดพระพิฆเนศคติไทยเป็นเนื้อเรื่องต่อจากตอนนี้ได้เลยนะครับเรื่องการกำเนิดพระอิศวรพระพรหมพระนารายณ์ในคติไทยและการสร้างสามโลกก็ขอจบลงตรงนี้ครับท่านผู้ชมอยากฟังเรื่องราวไหนเพิ่มก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครในเพจ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ